มณฑลทหารบกที่ 22 จัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลครบรอบ 4 ปี วันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
พลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 พร้อมด้วยคุณสรัตวันสุทธิสนประธานสมาคมแม่บ้านทบ.สาขามณฑลทหารบกที่ 22 และกำลังพลมณฑลทหารบกที่ 22 ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลครบรอบ 4 ปี วันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่วัดวารินทรารามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรีทรงครองราชสมบัติตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 นับเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงครองราชสมบัติยาวนานที่สุดในประเทศไทยตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีที่ทรงครองราชย์พระองค์ทรงปกครองราษฎรไทยด้วยน้ำพระราชหฤทัยงดงามเปี่ยมด้วยพระเมตตาภายใต้ประถมพระบรมราชโองการที่ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม จากนั้นเวลา 11 นาฬิกาพลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 พร้อมด้วยคุณสรัตวันสุทธิสนประธานสมาคมแม่บ้านทบ.สาขามณฑลทหารบกที่ 22 ร่วมจัดข้าวกล่อง 999 กล่อง พร้อมด้วยน้ำดื่มและหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้กับประชาชนใน 4 ชุมชน ได้แก่ชุมชนลับแล ชุมชนดอนงิ้ว ชุมชนคูยาง และชุมชนเกตแก้ว โดยใช้จิตอาสาอาร์มี่เดลิเวอรี่ซึ่งอาหารปรุงสุกประกอบจากรถครัวสนามของหน่วย ในโอกาสนี้มทบ.22 ได้จัดช่างตัดผมอาร์มี่บาร์เบอร์ช็อปให้บริการตัดผมฟรี ลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน และจัดชุดหมอเดินเท้าให้บริการทางการแพทย์ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุในชุมชน รวมทั้งจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชน พร้อมมอบผ้าห่มและหม้อหุงข้าวไฟฟ้าให้กับบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียง
รับเลยลูก